ม้วนหัวกลมๆนะครับ ใช่ ลงไปให้สุดนั้นเลย เฉียง ขึ้น โอเค อ่ะ ต่อไปบอใบไม้
บอยไม้ บอยไม้ใหญ่ ตีแล้วก็ตีแล้วก็ตีแล้วก็ตี
ใช่ บอใบไม้ ปอปลา อะไรอย่างเงี้ยง่าย จำแค่วิธีการม้วนหัว อย่าม้วนหัวผิด ม้วนหัวถูกก็ถูก อ่ะ ขึ้นตรงๆ โอเค อ่ะ ต่อไปปอปลาก็เหมือนใบไม้แต่มีหาง
ต้องเลยเหรอแม่
ใช่ค่ะเลยบรรทัดไปเลย
เรามาท้าด้วยเหรอ
ม้วนหัวกลมๆ ลงตรงๆนะ พยัญชนะไทยพยายามเส้นตรงๆนะ ตรงไหนตรงก็ต้องตรง อ่ะ ขึ้นเลยบรรทัดมาเลยครับ ถูกต้องครับลูก อ่ะ ต่อไปผอพึ่งส่วนพึ่งเหมือนชื่อพึ่งผา
ผออาผา
ใช่ ชื่อน้องภูผามีผอพึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นผอพึ่งเราต้องเขียนให้เก่งเลยนะ
ใช่
อ่ะ เขียนได้เลยครับ ม้วนหัวอยู่ข้างในนะครับ เอา <laughs> อ่ะ ทำได้
มันอยู่ไม่สบายนะคะ
อ่ะ เขียนผอพึ่งครับ ต่อไปครับ ต่อไปตัวอะไรครับ
ต่อไป ต่อไปฝอฝา
อ่ะ ฝอฝาก็เหมือนผอพึ่งแต่หางยาว
ใช่
โอเค ต่อไปพอพาน เขียนเหมือนผอพึ่งแต่หัวอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ใช่
อ่ะ ม้วนหัวเหมือนทอทหารนะครับ
ใช่
อยากมาขึ้นมาให้เฉียงมาให้สุดเลยครับ สุดบรรทัดเลยนะพอพานไม่เหมือนผอพึ่งนะครับ
ครับ
เราต้องให้สุด อ่ะ ใช่ไหมครับ โอเคได้ครับ อ่ะ ต่อไปฟอฟันเขียนมันกันเลยแต่ว่ามีหาง
พอฟัน ใช่
เขียนเลยครับ
หัวห้อง แต่ว่ามันแต่ว่ามันหัวไม่เหมือนกันมันมันอยู่
หัวมันอยู่ข้างนอกไง
ใช่มันมันจะกลับด้านไม่เหมือนกันไง
ใช่ เด็กๆต้องจำด้วยว่าตัวไหนหัวอยู่ข้างในหัวข้างนอก
อันอันอันนี้ผ่านไปฝั่งนี้แต่ว่าอันนี้มันหันไปฝั่งนี้เหมือนกันแต่ว่า
ใช่
แต่ว่ามันนหัวมันไม่เหมือนกัน
ครับ น้องผาจำได้ไหมล่ะ
จำได้
ครับ อ่านจำได้แล้วก็เขียนเลยครับ
แต่ว่าหยกเห็นห่างยาว ตัดตรงนี้นิดนึง
หางยาวเลยครับ ตรงๆ ขึ้นตรงๆ ใช่ครับ อ่ะ ต่อไป ฟอสำเภาอ่า มีชื่อน้องภูผาอีกแล้ว ใช่ไหมครับ
ภูผา
อ่ะ
มีผอ มีพอภูผอผาภูผา
ใช่ อ่ะ เขียน
มันหัวข้างนอก
ม้วนหัวม้วนหัวข้างล่างบรรทัดเลยครับ ใช่ ถูกต้อง อ่ะ ขึ้นมาตรงๆ อยากเข้าในนิดนึง ออก แล้วก็โค้ง อ่า หัวจะต้องเป็นเหมือนกอไก่นะ ถูกต้องแล้วครับลูก เก่งมากครับ
ใช่
ว้าว สวยดู
และอีกฝาบรรทัด
สามทัดมอม้าโห เหลือง่ายๆ อ่ะ มอม้า
มอมาง่ายๆ
อ่า มอม้าก็ม้วนหัวมาทอจ้ะ
ที่ที่เคยเขียนมอมา
ใช่ ที่ภูผาเคยฝึกผสมคำอ่ะ
กระดานอะ
ใช
แต่ว่าตอนนี้มันหักไปเพราะหัดเตะ
่
ว้าว
ว้าว สวยมากครับ
แต่
อ่ะ ต่อไปยอยักษ์ เขียนอะไรอีกอ่ะ
นี่มันต้องยาวๆอ่ะ
<laughs> อ๋อ ไม่เป็นไร เหลือนิดนึง อ่ะ ต่อไปยอยักษ์ครับ
มันต้องข้างล่าง
อืม มันหัวข้างบน แล้วก็อยากเข้า ยอยักษ์ของผาก็เคยฝึกเขียนแล้วเนาะ อยากเข้าอยากออกแล้วก็ลงไป อ่ะ ได้ครับ
ได้เหรอ
ได้ได้ อ่ะ เราเรือ
รอเรือมันต้องกระโดดนี่นะรอ
อืม
เรือ
อ๋อ กระดกลิ้นใช่ไหม อ่ะ น้องผาเขียนเลยครับ